ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้จี้เพ็กจะมาทำขนมไทยๆทำก็ง่าย กินก็อร่อย ขนมนี้เป็นขนมโบราณจริงๆนะคะ
ชื่อไทยชื่อว่า
เขาเรียกว่า เขาเรียกชื่อไทยๆเขาเรียกว่าขนมฝักบัว แต่คนบ้านๆเราเรียกบ้านนอกเราเรียกว่าจู้จุน ขนมจู้จุน ถ้าวิธีทำก็ง่าย ๆนะคะ ไม่ยาก แต่เวลาวิธีทอดต้องทอดทีละลูกละลูกนะออกมาเป็นเหมือนฝักบัวพองอยู่ตรงกลางอะ เนี่ยนี่แป้งนะต้องใช้แป้งสามอย่างเท่ากัน แป้งสามชนิด คือ นี่มันเป็นแป้งข้าวเหนียว แล้วก็แป้งไอ อเนกประสงค์คือแป้งสาลี แล้วก็ที่แป้งข้าวเจ้า คือเท่ากันสามอย่างนี้เท่ากัน แล้วก็น้ำตาลคือหนึ่งถ้วยพอน้ำตาลอย่าใส่มาก อันนี้เป็นไอ้ น้ำใบเตยนะคะ และเคล็ดลับก็มี
ทำไมต้องใส่น้ำใบเตยด้วย
คือว่าให้มันหอม ให้มันมีกลิ่นหอมใบเตย ถ้าเราไม่ใส่ก็ได้ออกขาวๆก็ได้ แต่มันไม่หอมใบเตย ให้มันหอมใบเตยสักหน่อยมันชวนกินนะ แต่ว่าวิ ของจี้เพ็กนี่นะคะ เคล็ดลับเราใส่กล้วย ถ้าเรามีกล้วยงอมๆกล้วยหอมงอมก็ได้กล้วยน้ำว้างอมก็ได้วันนี้กล้วยน้ำว้ายังไม่งอม เราก็มีกล้วยไข่ที่งอม เราก็ลอกเปลือกออกเราใช้ช้อนอ่ะขูดผิวมันใส่ แล้วมีกะทิด้วยนะคะ
ใส่แล้วมันจะเป็นยังไงครับ
ใส่แล้วมันทำให้ แป้งอ่ะขึ้น นวดเอาไว้ประมาณ
ฟูขึ้นเหรอ
4-5 ชั่วโมง แล้วค่อยมาทอด
มันจะฟูขึ้นเหรอ
มันจะฟูขึ้นไปช่วยพยุงแป้งขึ้นมาได้อ่ะทำให้นัวทำให้น่ากิน ใส่กล้วยไปหน่อยนึง
อ้าวเหรอ
เคล็ดลับเนี่ย
ไม่รู้นะเนี่ย
แล้วเวลาใกล้ๆจะทอดเราค่อยมาใส่กะทินะคะ ตอนนี้ผสมแต่แป้งไว้ก่อนนะคะ ดูนะคะ ผสม3อย่างเนี่ย แป้ง3อย่างกับกล้วย น้ำตาลกับใบเตยพอตอนใกล้ๆจะทอดเนี่ยเรามาใส่นี่อีกทีนึง ดูให้ดีนะคะ ดูนะคะ แป้งอันนี้หนึ่งถ้วย
อะไรครับแป้งอะไรนะครับอันนั้น เมื่อกี้อะไรครับ
แป้งข้าวเหนียว นี่แป้งข้าวเจ้า
สัดส่วนเท่ากันหมดไหม
เท่ากันหมดเลยอันนี้แป้ง อเนกประสงค์คือแป้งสาลี3อย่าง
เท่ากันหมดเลยนะ
3อย่างพร้อมกันเลยเท่ากัน แล้วทีนี้เราก็ใช้เนี่ยน้ำใบเตยนะคะ ใส่แล้วก็
ค่อยๆนวด
เราก็นวด น้ำใบเตยนวดน้ำใบเตย นวดแป้งให้มันเข้ากันให้ดีก่อน เดี๋ยวก็ใส่น้ำตาล
อันนี้ที่นวดไว้แล้วก็ต้องทิ้งไว้ก่อนใช่ไหมครับ
นวดแล้วก็ละลายให้มันเข้าที่นะ ทิ้งไว้ประมาณ 4-5 ชั่วโมงแล้วค่อยมาทอด
เพื่อ ทิ้งไว้เพื่อ
เพื่อให้ขนมมันขึ้น
เป็นยีสต์ ธรรมชาติเหมือนเดิมใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ เราใส่กล้วยลงไปแล้ว
ถ้าไม่มีเวลาใช้ผงฟูได้ไหมครับ
ถ้าไม่มีเวลาหยอดผงฟูบ้างก็ได้สักนิดนึงแต่มันไม่นัวเท่ากับที่ว่าธรรมชาติอย่างนี้
ถ้ายีสต์ธรรมชาติอร่อยกว่านะ
อร่อยกว่าเราใส่กล้วยลงไป
เอากล้วยไปยั่วยีสต์ใช่ไหมครับ
เอากล้วยไปยั่วยีสต์ยีสต์ก็ขึ้นมาหากล้วย <laughs>
อ่า อ๋อ I see เมื่อกี้อธิบายตั้งนานว่ามันทำไมมันเอากล้วยลงไปแล้วมันจะขึ้น
ก็จะเอากล้วยงอมๆ
เอาไปยั่วยีสต์
กล้วยอะไรก็ได้ กล้วยน้ำว้าก็ได้นะ กล้วยหอมก็ได้ อันนี้มันมีกล้วยไข่ที่งอม กล้วยน้ำว้ามันยังไม่งอมเราใช้กล้วยงอมๆลงไปยั่วสักหน่อย
อ่า
เดี๋ยวก็พากันมา
กล้วยทุกกล้วยเนี่ยไปยั่วยีสต์ได้หมดเลยใช่ไหม
ยั่วยี
ซื้อกล้วยทอดได้ไหมแม่
ไปทอดไม่ได้มันทอดมันสุกไปแล้วต้องเอากล้วยดิบๆกล้วยที่งอมๆกล้วยนั้นเขาทอดแล้วเชื้อมันตายหมดแล้ว
ก็แซวจี้เพ็กเล่นแค่นั้นเอง
นะกล้วยที่ทอดมันเซลล์มันตายหมดแล้ว ใบเตยสวยนะ นี่ใบเตยเว็บเคล็ดลับใบ เวลาเราจะผสมขนมอะใบเตยเราอย่าปั่นเอาไว้ หลายชั่วโมง ปั่นทันทีทำทันทีมันจะหอมนะหอมหอม พอจะใช้แล้วค่อยมาปั่นสีมันก็ไม่ซีดสีมันก็ไม่จืด มันได้ทั้งสีได้ทั้งกลิ่น ทีนี้ใส่น้ำตาลทรายนะคะ
สัดส่วน
สัดส่วนถ้วยหนึ่งไอ้นี่3นี่1
เท่ากันหมดเหมือนกัน
เท่ากันหมด แต่น้ำตาลเนี่ยเรามากไม่ได้นะมันจะหวานเกินไปก็ไม่อร่อย ขั้นต่อไปให้ดูนะคะใส่อะไรเคล็ดลับ นี่กล้วยนะคะกล้วยงอมๆนะคะ วันนี้กล้วยน้ำว้ายังไม่งอมพอดีเรามีกล้วยหอมกล้วยหอมก็ยังไม่มีแล้วก็มีกล้วยไข่งอมๆเนี่ย แล้วก็เอาผิวมันนิดๆใส่ ทำให้เนื้อที่เราไปทอดไอ้แป้งที่เราทอดเนี่ย จูจุนเนี่ยมันจะไม่แข็ง มันจะพองดีด้วยแล้วกลิ่นกล้วยนี่หอมนะ บางคนก็ไม่รู้นะเขาไม่ใส่ แต่นี่มันรู้ว่าจี้เพ็กนี่รู้มากไปหน่อย รู้มากเคล็ดลับรู้มากไปหน่อย
อันนี้คิดเองใช่ไหม
มาไอ้โบราณเนี่ย
โบราณเหมือนกันใช่ไหม
คือของแม่เราก็เขาใส่กล้วยบางทางแห่งก็ไม่ใส่ ตัวเองก็เอากล้วยน้ำว้ามานั่งขูดขูดขูดใส่ แค่นี้ก็พอละ นี่เราให้มันข้นๆไปหน่อยนะ อย่าให้มันใสเกินไปสักเดี๋ยว ก่อนที่จะทอดนี่เราต้องมีกะทิใส่ทีนะคะ
อันนี้ก็ทิ้งอันนี้ทิ้งไว้ก่อนใช่ไหม
ทิ้งไว้สัก 4-5 ชั่วโมง
แต่กะทิไม่ต้องใส่ก่อน
กะทิอย่าเพิ่งใส่ จะทอดค่อยใส่ เนี่ย
ให้แป้งมันก่อยีสต์สัก5 ชั่วโมงนะ
5 ชั่วโมงรัสซีนเอาไว้
เคล็ดลับเยอะจริงนะคนโบราณนี่นะ
แกรับไปรับธรรมชาติเอากันไม่ใช่รับที่
มักง่าย
มาก็ให้รับแบบเอาเคล็ดลับธรรมชาติอ่ะ มันน่าสนใจนะ
กินแล้วก็น่าจะปลอดภัยกว่า
มันน่าสนใจด้วย เห็นไหมหอม หอมทั้งกล้วยทั้งใบเตยเนี่ย น่ากินมาก เดี๋ยวรอสัก 4-5 ชั่วโมงนะคะ จี้เพ็กจะทำการทอดให้ดู อร่อยจริงๆ อร่อยไม่ได้โม้แหละ
นี่จะเป็นอธิการบดีมหาวิทยาลัยนะลูกจะมอบปริญญาเอกให้แม่เลย
ดีดีดี
<laughs> ด้านการทำอาหารนะแม่นะ
วันนี้เขาก็มาติดต่อว่าเดี๋ยวให้ไปสอนระยะเร็วตรงนั้นตรงนี้บอกเดี๋ยวก่อนดูกัน ตอบเร็ว ระยะสั้นอะไรไปสอนให้เขา บอกได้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  สอนเรื่องทำขนมไม่มีปัญหา
โอเคงั้นเดี๋ยวมาเจอกันรอไป5 ชั่วโมงนะครับ
ค่ะรอไว้
โอเค
ทอดให้ดูเดี๋ยวค่ะขั้นต่อไปนะคะจุดเมื่อกี้ละลายทิ้งเอาไว้แล้วนะของฝักบัวแต่เรายังไม่ใส่หัวกะทิแต่ตอนนี้เราจะทอดแล้วนะคะ ได้เวลาแล้ว5 ชั่วโมงนะนี่เราจะใส่หัวกะทิใส่ไม่ต้องใส่มาก นิดหน่อยเพราะเราทำน้อย ทำทีละนิดอย่างเงี้ย
ใส่ไปนิดเดียวใช่ไหม
ใส่ทีละนิด
เอาให้มันอย่าข้นเกินใช่ไหมให้มัน
อย่าข้นเกินอย่าใสเกิน ให้มันประมาณการบางกลางแป้ง
ให้กะทิไปช่วยนัว
อย่าไปช่วยนัว ตรงนี้พอแล้ว แป้งขนาดเนี้ย ไม่อยู่เนี้ย ขนาด
ให้เหนียวประมาณนี้นะ
จ้ะ ได้เวลาจะทอดแล้ว ขนมฝักบัวจู้จุน
วันนั้นเราไปที่พัทลุง
ไม่อร่อยนะกินอร่อยนะ
จำได้ไหมแม่เขาเรียกจู้จุนเหมือนกันนะ
ร้อน จู้จุน ยายนะแกต่อส่งกันแมวนะ
เขาเรียกจู้จุนเหมือนกัน
คนโบราณเรียกจู้จุน แต่คนทำไมนี่ก็เรียกพอนะฝักบัวก็เรียกดอกบัวก็เรียกฝักบัวก็เรียกหยอดได้แล้วนะทำการหยอดนะคะ ขนมนี้ต้องผลิตทีละชิ้น <laughs> ทอดหลายชิ้นทีละหลายชิ้นไม่ได้ต้องผลิตทีละชิ้นค่ะ
โอ้ยฟูอยู่นะ
ต้องให้น้ำมันร้อนไม่ร้อนก็ไม่ฟูทอดยากเหมือนกันนะ ก็บอกเขาทำยากนะ <laughs> หน้าตาดีไหม
เออป่องจริงเว้ย
<laughs> หน้าตาดีไหมถูกสูตรไหม
เออ นี่ถ้าไม่ป่องนี่อายเขาเลยนะ
ถูกสูตรไหม
ใช่ไหมนะ
ดีไหม
ก็มาลุ้นอยู่ว่ามันจะป่องไหมเนี่ย
แต่เมื่อกี้นะเมื่อกี้กับไอ้แก๊สหลังบ้านนั้นไม่ได้นะเพราะว่าแก๊สมันใหญ่พอรีเล็กนะมันเหลืออยู่ซีกหนึ่งพอทอดไปหนมแข็งอยู่ซีกหนึ่งยังไงก็ไม่ไปขึ้น
เออ เออเออเออ
ต้องให้ไฟพอดีกัน
ใช่ใช่ใช่อันนี้ใช่เลย
ถ้าไฟไม่พอดีนะมันไปกันเยไปอยู่ข้างหนึ่งเมื่อกี้แก๊สหลังบ้านแก๊สใหญ่ทอดไม่ได้เลยแก๊สใหญ่ไป ให้มันเล็กแล้วทีทอดไม่ได้ เนี่ยไอ้นี่แหละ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 เป็นของจริง
ฟูจริงไง
สวย
แต่ยังอมน้ำมันไหมแม่
มันต้องตั้งไอ้นั่นน่ะขนมนี่อย่างเนี้ย
ดูที
สวยดีนะ โอเคโอเคโอเค ไอ้แก๊สนี่มันพอดีเป๊ะเลย เห็นไหมไฟกำลังดีเลยขนาดนี้ ถ้าแก๊สนั่นไม่ได้เรื่องเลย
แกนี่มันกำหนดความร้อนได้นะกำหนด
กำหนดความร้อนที่หนมที่มัน
ความแรงของไฟได้
ทอดอ่ะพอดีเลย นี่กระทะนี่หนุ่มไม่เกิดนะ ถ้าแม่เด็กๆก็กระทะใบเนี้ยบ้านเราทำสมัยก่อนนะหลายลูกเนี่ยทำมาโป้งมาโป้งอะไรมาหายไปหมดเหลืออยู่ลูกเดียวนี่แหละ
อืม
ให้เขาไปบ้างอะไรบ้างมีคนมาขอสมัยก่อนถาดขนมกันเนี่ยเขามาทำขนมขายบ้านเราใจดี แยกย้ายให้เขาไป จับมาทำขนมขายก็บอกไม่มีทุนซื้อถาดขนมบ้างอะไรบ้างอีให้ไปแล้ว ให้เขาไปก็ต่อยอดให้เขาไปต่อยอดกัน
เมื่อก่อนมีหลายใบไหมแม่
มีเยอะ ให้เขาไปคนนู้น
เมื่อก่อนใช้ทำอะไรอ่ะ
เมื่อก่อนนี้เราเอาไว้ทำอาโปงบ้างเอาไว้ทำขนมจุจุนนี่บ้าง
อาโป้งก็ทำเหรอที่บ้าน
ทำ
ท่านั้นใครจะขออาโป้งขอได้นะ
<laughs> อาโปงเคยทำ สวยนะหนุ่มนะ
วันนี้เสื้อก็สวยนะวันนี้ ลายดอกสวยนะวันนี้
สวย ขนมก็ป่องดีขนมก็สวย
คนก็สวยเสื้อก็สวยนะ
แป๊บเดียวนะไว้5 ชั่วโมงมาใส่กะทิทอด เห็นไหม มันออกมันใช่เลยอ่ะมันออกมาเลยอ่ะ เมื่อกี้ไปลองทอดแก๊สใหญ่แก๊สใหญ่ไปหลีให้เล็กไม่ได้ ไงก็ไม่ได้ไฟไม่เท่ากัน ไฟไม่เท่ากันมันก็ไม่ได้ ขนมผลิตได้ทีละลูกขนมนี้ แต่ถ้าคนทำขายเยอะๆนะทอดนี่พอสุกแล้วก็ตั้ง กระทะอีกใบนะใส่น้ำมันเยอะๆเอาไปลอยให้กรอบอีกที่นึง
ไปลอยอีกทีไปทอดอีกทีนึงเหรอ
ไปลอยกระทะใหญ่ๆนะใส่น้ำมันเยอะเอานี่ลงไปลอยอีกทีนึงไอ้นี่พอสุกมันเยอะไม่ทันอ่ะไอ้นี่พอสุกปุ๊บเอาขึ้นมาไปลอยในกระทะใหญ่อีกทีนึง
อ๋อ
มันจะได้ไวขึ้นถ้าคนมาทำขายเยอะๆอ่ะนี่ลองทำเล่นๆ ถ้าทำขายเยอะต้องมีกระทะใหญ่ลูกนึงใส่น้ำมันไว้
เอาไปลอยอีกที
พอทอดไอ้นี้พอสุกเอาไปลอยอีกทีให้กรอบ ไปลอยในกระทะใหญ่เนี่ยพอขึ้นอย่างนี้แล้วนะจับไปลอยในกระทะใหญ่ให้กรอบ
ไอ้ขึ้นแล้วมันป่องเป็นแบบเนี้ยแสดงว่าถูกต้อง
ถูกต้อง
ถูกไหม
โอเคไม่ผิดสูตรแล้ว
ไม่ผิดสูตรแต่ถ้าไม่ป่องตรงกลาง
คือว่าผิดสูตร
ผิดสูตร
เท่าหมดแล้วข้าวเหนียวแล้วตามที่เราอธิบาย
ถ้าแบนหมด ถ้าแบนหมดไม่ใช่
เรียบร้อยกลับบ้านก่อน
แต่มันเข้า
<laughs> หน้าแบนไม่มีจมูกไม่ใช่ นี่ คือว่าสูตรของมันเนี่ยนะ เท่าหมดอะ มันเป็นขนมที่แปลก สมัยก่อนบ้านเรานี่ก็ไม่ได้ใส่ไอ้นี่นะ ก็ไม่ใส่ไอ้ ใบเตยทอดขาวเลยแบบขาวเลยก็ได้ แต่ว่าช่วงนี้สมัยนี้เขาพริกแพง ใส่ใบเตยมันหอม
เราต้องเพิ่มไฟอีกหน่อยไหมแม่ มันจะได้ไม่อมน้ำมันไหม
นะ
ฮะ
ได้
ถ้าเพิ่มไฟอีกหน่อยมันจะไม่อมน้ำมันไหม
เพิ่มไฟทอดไม่ทันมันไม่พอมันไหม้ซะก่อน
อืม
ขนมนี่ต้องให้ไฟพอดีพอดีแหละ รออย่างเดียวน้ำมันหมดเพิ่มน้ำมัน แล้วก็เขาบอกว่าทอดไว้เยอะๆมันจะไม่อร่อยนะจะกินแล้วทอดขายไอ้น้อยยายเนี่ยแกทอดเห็นไหมที่เรากินพัทลุงอ่ะ แกจะทอดร้อนๆอยู่เลยแกจะต้องทอดเรื่อยๆแกบอกจำได้ไหมที่แกบอกเราอะ
อืม
ทอดไว้นานๆแล้วมันจะไม่อร่อยอะแกว่า ขนมนี่ต้องกินร้อนๆนะ สวยเป็นเหมือนหมวกเลย นะ
มันอร่อยตรงขอบขอบเนี่ยนะแม่นะ
เนี่ยสมมติว่าลิ้นถ้าเรามาเยอะๆเยอะๆเนี่ยเราต้องเอากระทะใหญ่อีกใบนึงเปิดแก๊สเข้าใส่น้ำมันให้เต็มมือ
อันนี้ขอเกรียมๆหน่อยแม่
เอาไปโรยเอาไปโรยเอาไปโรยไว้ในกระทะใหญ่อีกที
ชิ้นนี้ขอเกรียมๆหน่อย
จ้าจ้า
มีตูดรั่วด้วย
ไม่พริกแรง
นี่ดิ
กรอบนี่กรอบกรอบ
อันนี้กรอบๆตาม request นี่ต้องขอบมันสีน้ำตาลอย่างนี้นะแม่เนี่ยอันนี้แหละ
อันนี้ ใส่ใหม่ก็ได้ รีเทสใหม่
งั้นเอาลงไปใส่อีกรอบนึง
รีเทสใหม่
โอ้ขนมนี้ต้องใจเย็นนะ
มันไม่ต้องเย็นๆทำถ้าไม่รู้สูตรแล้วเขาไม่ขึ้นให้เราอย่างเนี้ย ก็แบนแปะๆเลยเหมือนคนไม่มีด่างอ่ะ
ไม่มีหน้าอก
นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ
<laughs>
เห็นแล้วเนี่ยไอ้ที่ว่าแหมถ้าเราทำถูกสูตรก็จะขึ้นให้เราอย่างเนี้ย แล้วมันแปลกนะแป้งสามอย่างเนาะหนุ่มนะมันต้อง มันคนนั้นมันไม่ได้ มันไม่ได้ส่วนมันจะไม่ขึ้นไง วิ่งกันตายเล่นออกกำลังกายอยู่ฝนมันเท กำลังมันอยู่กำลังเล่นอยู่ หน้าฝนทำอะไรก็ไม่สะดวกนะ
มันหน้าหนาวแล้วแม่
ทำไมฝนยังมาอย่างนี้อยู่นะ
แต่บ้านเราอะตกทั้งปีแหละ
โอ้คนนี้เที่ยวกันสนุกเนาะดูดิ
เขาบอกว่าอะไรนะแม่สาวพังงาฟ้าภูเก็ตเชื่อไม่ได้ใช่ไหม หมายความว่ายังไงแม่ สาวพังงาฟ้าภูเก็ตเชื่อไม่ได้หมายความว่ายังไงอะ คนโบราณบอก
จริงเหรอ
จริงฟ้าภูเก็ตก็คือดูดีๆแดดออกอยู่มันก็ยังตก
แต่เขาบอกแต่ก่อนระนองฝนจะตกชุมนะ
ไม่ใช่เขาบอกว่าอย่าไว้ใจสาวพังงาฟ้าภูเก็ตใช่ไหมคนโบราณบอก สาวพังงานี่ไม่ใช่ว่าอะไรนะสาวพังงาเนี่ยบางทีก็กระโดดไปอยู่ภูเก็ตบางทีก็กระโดดไปอยู่พังงาจังหวัดมันอยู่ใกล้กันไงเขาก็เลยแบบว่าเดี๋ยวฉันก็เป็นคนภูเก็ตเดี๋ยวฉันก็เป็นคนพังงาอะไรเงี้ย
อ๋อนึกว่าสามงานขี้นอกใจไปนั้นไม่ใช่นะไม่ใช่นะ
เอา <laughs> ไม่รู้
โอ้สามงานขี้นอก
ไม่แต่เขาบอกว่าอย่างนี้แหละสาวพังงาบางทีก็กระโดดอยู่ภูเก็ตบางทีก็กระโดดไปอยู่ พังงาใช่ไหม เขาเลยบอกว่าบางทีก็กระโดดไปอยู่กระบี่มันอยู่ใกล้กันหมดไงตรงนั้นอ่ะ
ได้เหมือนกันนะคนอยู่ที่ไหนก็ได้
อืม
ดีประเทศจังหวัดไหนก็ได้รู้จักทำมาหากินอยู่ไหนก็อยู่ได้ เหมือนกันหมดได้ภาคใต้เรานี่เราอยู่กันได้หมดอ่ะ
นี่แหละนี่แหละ
ไม่ว่าไม่ชอบหมดนะภาคใต้เนาะน่าอยู่ทั้งนั้น เวลาเราไปเที่ยวมานะ
นะ
เวลาไปเที่ยวมานะเราว่าโอ้ไปเห็นกระบี่กระบี่ก็น่าอยู่เนาะ
อืม
ไปมาเร็วๆเนี่ยไป
นครก็
ไอ้
ของกินอร่อยนะ
นั่นที่กระบี่นั่นน่ะวันนั้นที่เราไปซื้อของ มา2-3 วันที่ผ่านมาตลาดนัดนั่นน่ะ เนื้อโคงก็บอก
เนื้อคองเหรอซื้ออะไรมาไหม
ซื้อปลามาสดปิ้งเลยปลาเขา โอ้ยเราไปเที่ยวตลาดนัดพวกเราเหมากันรถเต็มซื้อแต่ของกันทั้งผักทั้งอะไรโอ้ย ไม่ว่าน่าอยู่นะของเขาถูกกับภูเก็ตอะกระบี่อะ
ต้องแล้วแต่ที่นะแม่เพราะว่าอย่างถ้าเป็นอ่าวนางก็โอ้โหใช้ได้เหมือนกัน
ไม่ของในตลาดที่เขาขายมาขายหมดเลย
สูสีภูเก็ตเลย
เราอย่าพูดถึงว่าไปซื้อเขากินซื้อของมาทำกินอะไรแบบเนี้ยดี ซื้อกับข้าวมาทำกินของก็ไม่แพงเกินไป น่าอยู่เลย
แต่ชอบไปนี่พัทลุงนะ
กินของอะไรกันน่าอร่อยนะ
อืม
เนี่ยชวนออฟเราเดี๋ยวปีใหม่ชวนไปเที่ยวนะอยากจะเที่ยวโอ้ย เดี๋ยวพาแม่ไปบ้านมันเดี๋ยวนะ คนเดียวไม่กล้าขึ้นเนาะ ไม่กลัวหมดคนก็กลัวผีก็กลัวนี่เป็นโรคอะไร ไม่กลัวไปหมดแล้ววันนี้ถามว่าตนกลัวอะไรบ้างบอกกลัวหมดคนก็กลัวผีก็กลัว มันไปคนเนี่ย
นี่อายุเท่าไหร่แล้วยังกลัวผีอยู่เนี่ย
ก็ผีเคยพูดกับผีผีเคยหลอกแล้วแต่ว่า ตอนที่สุดก็ไม่ได้วิ่งอ่ะคุยกับผีแล้ว คุยจนมันหนีหายไปเลยต่อหน้าต่อตาเว็บไปเลย นี่เต้งเนี่ย เรื่องแปลกอะ สวยนะหนุ่มนะ เอาสัก10 ลูกเดี๋ยวดับสักจานนะปิดคลิป รุ่นว่ามันจะขึ้นไหมนี่มันคิดเอง5 ชั่วโมงถึงไหมหนุ่มวะถึงไหม
ไม่ถึง4 ชั่วโมง นิด
ยังไม่ถึง5เลยถ้าดีก็บอกตั้ง1 คืนจะดีกว่านี้
ๆจะฟูกว่านี้อีกนะ
นี่เรารีบทอดถ้า1 คืนจะฟูกว่านี้ ถ้าเราละลายไว้ตั้งแต่3 ทุ่มรุ่งเช้าลุกขึ้นมาทอด ตี 9 ตี 10 ตี 11 ตี 2 ตี 1 ตี 2 ตี 3 ตี 4 ตี 5 7-8 ชั่วโมงนี่โอ้รู้เลยอ่ะพองกว่านี้เหรอ
ถ้ามีเวลาก็ทิ้งไว้นะครับท่านผู้ชม
ลายไว้1 คืนแล้วถ้าว่ามีเวลาเราทอด
ทิ้งไว้สัก6 ถึง 8 ชั่วโมงนะ
ถึง6 ถึง 8อันนี้ของเราไววันนี้รีบทอด
อันนี้ประมาณ4 ชั่วโมงเกือบ5 ชั่วโมง
เกือบ5 ชั่วโมงอ่ะ เรารีบจะทอดไง
มันจะทำปฏิกิริยามียีสต์ธรรมชาติทำให้มันฟูใช่ไหมแม่
ถ้าไว้ทั้งคืนเราฟูมาก อร่อยกว่านี้ฟูเลย หมวก ชอบตอนนี้จัง มันดีเหมือนเราทานเลย
จะเร่งแรงก็ร้อนนะเตาเนี้ย
เร่งแรงไม่ได้เร่งแรงหนม
ไม่จะเร่งแรงก็ร้อนได้จะเบาก็เบาได้ไง
อ๋อใช่ ถ้าเร่งแรงอุณหภูมิมันจะนั่นมันขนมมันจะแบนขนมมันจะไม่สวยไง
มันเบาได้หลายระดับ
ต้องเอาขนาดนี้
คุ้มนะได้ออกหลายงานแล้วนะเตาเนี้ย <laughs> สั่งมาจากเว็บช้อปปิ้งชื่อดังนะครับอันนี้ เนี่ย ขอบต้องเป็นสีน้ำตาลได้ไหมนะ
อืม
เนี่ยอย่างเงี้ยจะอร่อย
เนี่ยมี
กรอบขอบจะกรอบกรอบข้างในจะนุ่มๆ ตรงกลางจะนุ่มๆนะ
เนี่ยเราไปเด็กๆอาโปงนะต้องมาโปงตรงกลางเงี้ยไม่ใช่แบบเดี๋ยวนี้แบน น้อยนิดเดียวนี่แบนแต่แล้ว
แบบนั้นไม่ใช่นะ
มันไม่ใช่อ่ะมันหลอมหนังแตกอ่ะ ไม่ใช่อาโปงอาโปงตรงกลางตรงโพงพวกเนี้ยอาโปงอ่ะสมัยก่อนทอดๆอ่ะ เดี๋ยวนี้แหมตัดหนึ่งตัดหนึ่งหยอดพอรากระทะตัดหนึ่งตัดหนึ่ง
แต่หนึ่งแต่หนึ่งแปลว่านิดนึงนิดนึง
นิดเดียวอ่ะนิดเดียวอ่ะ เจ็ด3 7 21เหลือเท่ากับ20 บาทอ่ะเราทอดให้มันใหญ่ไปเลยลูก5 บาท10 บาทก็ว่ากันไปเลยจะน่ากินกว่า
นะทำให้มัน
แม่ว่าอย่าไปเอาเลย3 บาทแล้ว มันเล็กไปอะแม่ทอดใหญ่ๆไปเลย ลูกวางไปเลย5 บาท กินก็กินไม่กินก็แล้วกันเขาก็ทำขายอ่ะก็ต้องคิดไปนั้นเอาขนมมันสวยด้วยไม่เสียรูปแบบด้วย นะใช่ไหม
ใช่
มันไม่เสียรูปด้วย
ไม่เสียชื่อด้วยที่สำคัญ
เดี๋ยวจะทำนมไทยๆนมโบราณจะทำนม ใส่ไส้อ่ะสักวันใบตองเราหน้าบ้านก็มีเยอะ นมใส่ไส้ นมห่อรู้จักไหมนมห่อที่เขาแต่งงานอ่ะนมใส่ไส้อ่ะ
จี้เพ็กนี่ทำได้ทุกขนมเลยนะ
เออนมใส่ไส้
ยกเว้นขนมเค้ก
นมเบเกอรี่นี่ยังไม่เคยได้ไปเรียนเลยยังไม่เคยจับเลยเพราะว่าของพวกนี้เราไม่ชอบ ไม่ชอบกินมันเลยอ่ะ เราชอบนมสดเราอยู่กับนมสดเราสนใจนมสดมากที่สุดเลย นมไทยๆเนี่ยเป็นหมด สมัยก่อนโอ้ต้องไปซื้อกะทิมาบีบ กลัวมันจะบูดมาตั้งเอาไว้เลยไว้สมัยนี้สะดวกจริงๆ เมื่อก่อนกะทิอย่างนี้ไม่มีใช้แต่กะทิสด
ยังแข่งอะไรกับที่อีกนะ
ต้องไปซื้อมะพร้าวมาตั้งไว้ถึงเวลาขูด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 แล้วบีบกะทิเอง ถ้าไปซื้อกะทิเองเขามะพร้าวขูดตั้งแต่เช้ามาตั้งไว้มันก็บูดหมดเราต้องมานั่งขูดเอาเอง ขูดแล้วก็มาบีบกะทิเอง สมัยนี้แม้มันสะดวกคนทำของขายสะดวกเหลือเกิน
แต่คนก็ขี้เกียจทำอีกอ่ะเพราะว่ามีคนขายไง ใช่ไหมแม่
ฮะ
<laughs> มันมีคนทำขายสำเร็จไง คนก็ขี้เกียจทำอีกอ่ะ อย่างขนมอย่างเงี้ยถูกไหม เขาก็ขี้เกียจทำอีกอ่ะซื้อกินเอาก็ได้
ไม่ใช่แบบคนที่อยากจะทำขายอ่ะสบายสะดวกเลยคน ทำขายอ่ะ สะดวกมากสะดวกด้วยเรื่องการใช้มะพร้าวเนี่ยไม่ต้องลำบากมานั่งขูดอยู่
เมื่อก่อนต้องทำทุกขั้น
สมัยก่อนเราต้องขูดทุกขั้นตอนทำทุกขั้นตอนแป้งก็ต้องโม่เอง มะพร้าวต้องขูดเอง ถ้าไปซื้อมาตั้งแต่เช้าๆที่ตลาดก็ขูดไว้แล้วนั่นเดี๋ยวมันจะบูด
เหลือแต่ไถนาเนี่ยไม่ต้องไถเองนะ
ใจนะ <laughs> ยังไม่แน่ถ้าสงสัยยังมีไร่มีนาอาจจะไม่แน่นะดีมันไม่มี
ครับ
อัน
ก็
บรรทัดดีกว่านะ โชว์บรรทัดดีกว่านะ ขนม ฝักบัวหรือขนมจู้จุน ทำเสร็จแล้วนะคะวันนี้ แล้วท่านผู้ชม ที่ติดตามอย่าลืมนะคะ ลองไปทำดูนะคะสูตรนี้ทำง่ายๆ ไม่เข้าใจอะไรก็ ถามมาได้นะคะ แล้วก็ขนมจู้จุนนี้ก็ เสร็จแล้วค่ะ แต่ยังไม่ได้ชิมให้ดูก่อนนะคะ
มันยังร้อน
เดี๋ยวถ้า ชิมดูก่อน มันอร่อยขนาดไหนแต่อร่อยอยู่แล้ว
เป็นไงบ้าง ใช่ไหม
ได้เลย ต้องให้มันออกเหนียวๆแล้วก็พองๆกรอบๆข้างมันข้างๆกรอบ อร่อย ใช้ได้เยี่ยม อย่าลืมนะคะท่านผู้ชม ชมแล้วอย่าลืมคนที่ติดตามชมของจี้เพ็กแล้วอย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ Subscribe จี้เพ็กด้วยนะคะโอกาสหน้าเนี่ยจะนำขนมไทยๆหรือขนมโบราณ จะมาทำให้ดูอีกนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดีครับ